สวัสดีครับ Infinity อาร์ ซี Construction พิษณุโลกนะครับ วันนี้มานำเสนอรถแมคโครบังคับ เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Handmade Made in Thailand ก็โดยช่างพี่วีของเรานะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล KOMATSU พี ซี สองร้อยแปด เอ้ย พี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวรุ่น แอล ซี นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานผลิตจากเหล็กทั้งคันนะครับ คือเหล็กแท้ๆเลย เป็นงานตัดเลเซอร์นะครับ ตัวนี้ laser cutting ก็จะใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานหน่อยครับ ตัวนี้ ก็จะใช้เป็นแท็กเหล็กนะครับ ช่วงล่างก็จะเสริมความหนานะครับ ตัวนี้สุทธิน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ ก็คือหนักมากเลยนะครับ คือเหล็กตันๆเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนการบังคับจะใช้รีโมทเป็นรุ่น เอ ที เก้า เอส นะครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่นยอดนิยมในประเทศไทยตอนนี้นะครับ จะใช้แบตเตอรี่ LiPo ขนาด ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ สามเซลล์ เดี๋ยวมาดู detail กันนะครับ detail รายละเอียดรถคันนี้ดึงสเกลมาจากรถจริงนะครับ ก็สามารถเปิดประตูได้ตัวนี้อ่ะเนี่ยเปิดหน้าต่าง นี่เปิดประตูได้นะครับ นี่เป็นภายในห้องขับ เป็นรุ่น control ยาวนะครับ ตัวนี้รุ่นโบราณ เปิดซันรูฟได้นะครับ เปิดฝาห้องเครื่องก็ได้ ฝาข้างนะครับ นี่ช่องใส่วาล์ว เปิดฝากระโปรงได้นะครับ นี้ในช่วงล่าง ใช้เป็นแท็กเหล็กแท้ๆนะครับ ตัวนี้ ส่วนบุ้งกีเป็นเหล็กเชื่อม ตัวอาร์ม ดามสามท่อนนะครับ กระบอกค่ายคัดนะครับ เป็นกระบอกค่ายคัดทั้งชุดเลย สีที่พ่นใช้เป็นสีระบบ สองเค นะครับ ที่ใช้พ่นกับรถยนต์ จะมีความเงางามนะครับ นี่จะเงากว่า นี่นะครับ จะได้ความเงางาม มาดูท้ายรถ นี่นะครับ ก็จะเห็นความเงางามของตัวรถ นี่ฝาข้างอีกข้างก็เปิดได้เหมือนกันครับ นี่ อันนี้จะเป็นปั๊ม ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมัน อ่า อยู่ภายใน นี่นะครับ ใช้วาล์วสามช่อง ครับเดินระบบนี้เป็นระบบภายใน ใช้ปั๊มระบบสายพานนะครับ นี่จะเป็นปั๊มสายพาน มอเตอร์เอวเป็นมอเตอร์เกียร์นะครับ ตัวนี้ จะเป็นสายไฮดรอลิก สายกลับถัง โฟกับน้ำมันนะครับ อีกด้านหนึ่ง ติดไฟส่องสว่างให้สองดวงนะครับ ตัวรถเงามากเลยนะครับ กระจกเราใส่ฟิล์มกันแดด ทั้งหัวเลย เป็นฟิล์มกันแดดของรถยนต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กัน วิธีเล่น อ่า เปิดรีโมทครั้งแรกนะครับ นี่จะเป็นการตั้งค่า standby ต่างๆของรีโมทนะครับ แล้วก็มาเสียบแบตเตอรี่ที่ตัวรถนะครับ จะมีปลั๊กเหลืองมาให้นะครับ ที่โผล่ออกจากตัวรถ แล้วก็เสียบให้ตรงขั้วนะครับ เหลี่ยม เข้ากับเหลี่ยม พอเสียบปุ๊บก็จะมีเสียงขึ้นมาเลยนะครับ เป็นเสียงเครื่อง เหมือนรถจริงเลยนะครับต้องใส่แบตฟิตนิดนึงนะครับ ตรงนี้สตาร์ทเครื่องรอแล้วนะครับ เสียงเหมือนรถจริงมาก อ่าเริ่มเร่งครั้งแรกนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นเร่งปั๊มนะครับ เร่งแค่นิดเดียวให้ปั๊มทำงาน เดี๋ยวสติ๊กยกบูมขึ้น ลง นี่เอว ขยาย นะครับจะเห็นชัดๆนี่เอว สูงขึ้น อันนี้บุ้งกี่นะครับ นี่ตัวอาร์ม ส่วนสติ๊กด้านหลังเป็นตัวเดินนะครับ นี่เราสามารถเร่งเครื่องได้ เร่งเครื่องได้เหมือนรถจริงเลยนะครับ ขยับสายนิดนึง โอเค ตัวนี้กำลังขุดสามารถเจาะแข็งได้เลยนะครับ เจาะดินแข็งๆหินแข็งๆตัวนี้เล่นมันได้เลยนะครับ เล่นขุดแข่งได้เลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวนี้พร้อมเล่นนะครับ หกหมื่นห้าร้อย บาท หกหมื่นห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ เป็น full option พร้อมเล่นเลย คลิปนี้ขอจบการรีวิว พี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แอล ซี ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก สามารถเมมเบอร์และจะมีไลน์ขึ้นของเบอร์นี้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ